Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุดินทุกๆท่านด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และชาวราศีมังกร วันนี้นะเราจะมาดูดวงสถานการณ์ความรัก ประจำช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมกันนะคะว่าความรักของชาวธาตุดินเป็นอย่างไรกันบ้างนะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้นับตามลัคนาราศีแบบไทย หรือชาวธาตุดินท่านใดนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้ว รู้สึกว่าพลังงานตรงก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันต่อได้นะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณค่ะชาวธาตุดิน วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมนี้ สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ สถานการณ์ความรักในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ นะ มันจะเป็นช่วงแห่งการที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ตัดสินใจเลือกตามความรู้สึก ตัดสินใจเลือกเดินทางชีวิตนะ ว่าเราจะไปทางซ้ายทางขวาว่าเราจะไปทางไหนดีนะคะ แล้วก็ใช้ความรู้สึกในก้นบึ้งของหัวใจในการตัดสินใจนะคะ ใช้พลังงานความนึกคิดและความเชื่อตัวเองเพื่อเป็นการตัดสินใจเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินไปนะ ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ นี้นะคะ มันบ่งบอกถึงการที่คุณจะเห็นแสงสว่างในสายทางที่คุณกำลังจะเดินนะคะ หรือว่าความรักที่คุณกำลังจะเดินไปเนี่ย สถานการณ์อุปสรรคต่างๆที่เราพยายามเผชิญมาโดยตลอด ที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นลู่ทางที่ดีสักเท่าไหร่ หรือว่าการที่เราตกหลุมรักใครสักคนแล้วก็ยังไม่ได้มีทางออก ยังไม่ได้รู้ทิศทางนะคะ มาในช่วงนี้นะ คุณจะรู้วิธีการในการรับมือกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะ มีพลังงานของการที่เราจะได้ move on ด้วยนะคะ move on ออกจากความวิตกกังวล move on ออกจากความเศร้า เอาตัวเองออกไปอยู่ในจุดที่เราจะรู้สึกได้ว่าการที่เราเลือกเส้นทางของชีวิตเนี่ย มันจะต้องเป็นการเลือกด้วยความรู้สึกที่เรามั่นใจนะคะ สรุปว่าในช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ นะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ จะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตคู่ จะเป็นการที่เราได้ก้าวออกมาจากจุดที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข ก้าวออกมาจากอดีตนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นหาความสุขใหม่ๆให้กับตัวเองนะ กลับมาเยียวยาความรู้สึกตัวเอง กลับมาฮีลลิ่งหัวใจตัวเอง ให้ตัวเองกลับมามีความสดใส มีพลังงานบวกนะคะ มันกำลังจะกลับคืนมาอีกครั้ง หากใครนะชาวธาตุดินที่คุณกำลังเผชิญอยู่กับความรักที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ หรือเราเองก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักครั้งนี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหนบางท่านเนี่ยคบกันมานานรักกันมานานจนถึงจนถึงจุดเปลี่ยนนะทางแยกของชีวิตคู่นะคะ ว่าจะรักกันมากขึ้น กลับมาปรับจูนกันหรือว่าอาจจะมีความคิดในเรื่องของการตัดสินใจเด็ดขาดเพื่อที่จะบอกแยกทางกันก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะ ในช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ เซนซิทีฟมากๆ หัวใจอ่อนแอมากๆนะ ชาวธาตุดิน เรามาดูพลังงานไพ่ยิปซีกันนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุดินบ้างเนี่ยห้าถ้วยอืมพลังงานชัดเจนนะคะ หลายท่านเนี่ยรู้สึกกำลังเหมือนกับหยุดชะงักความรู้สึกที่จะรักใครเนาะยิ่งถ้าโสดมานานๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าในเวลานี้นะคะอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับการมีความรัก บางท่านเนี่ยรู้สึกว่าการที่จะต้องตัดสินใจเลือกคู่ชีวิตหรือใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต มันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน เพราะด้วยความเป็นชาวธาตุดินนะคะ เวลาที่คุณรักใครแล้วคุณรักจริง คุณเต็มที่นะคะ คุณค่อนข้างมีความจริงใจจริงจังกับความสัมพันธ์เนาะ เวลารักใครแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะรักให้มันเป็นรักแท้ รักให้เราไปตลอดรอดฝั่ง สำหรับใครที่โสดมานานเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเริ่มชินชากับการที่อยู่แบบโสดๆอยู่แบบเหงาๆ และก็อาจจะมองว่าเรื่องของการมีแฟนการมีคู่ชีวิตเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระทางความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบด้วยเลยทำให้ตัวคุณเองนะคะชาวธาตุดินยังดูไม่ได้แสวงหาความรักนะ คุณยังมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณยังรู้สึกว่าตัวเองก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีความเหงาไม่ได้มีความเศร้าอะไรไม่ได้รู้สึกว่าขาดความรักนะเพราะว่าคุณเองเนี่ยก็เริ่มกลับมาทำตามเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น หลายๆท่านเนี่ยค่ะเริ่มเอาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติเริ่มรักษาเยียวยาความเจ็บปวดที่มันผ่านมา ธรรมชาติในที่นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นธรรมชาติป่าเขาปกติเนาะแต่เป็นการอยู่กับธรรมชาติของตัวเองการทำตามความรู้สึกตามทำตามเสียงหัวใจของตัวเองบางท่านเจ็บมาหนักอยู่เลยค่ะชาวธาตุดินนะเจ็บหนักยัง รู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมกับการที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าบางท่านยังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความผิดหวังในช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็ยังคงเป็นเรื่องที่ ฝังอยู่ในหัวใจอยู่นะคะ ยังเจ็บปวดอยู่ ยังรู้สึกว่า ยังเสียหลักอยู่ตอนนี้ขอตั้งหลักขอพักใจก่อนนะคะ มองไม่ออกจริงๆว่า เออ เราจะเดินทางเส้นทางชีวิตคู่เนี่ยไปในทิศทางไหนดี เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะหลายท่านก็อาจจะมีเรื่องของความกดดัน การเปลี่ยนแปลง การเสียสละ การที่เราทุ่มเทเพราะความรักมากจนเกินไป การเสียสละหน้าที่การงาน ไปใช้ชีวิตอยู่กับคนรัก หรือว่าไปตั้งหลักปักฐานอยู่ในพื้นที่ของเขาทำให้การเลิกราหรือว่าจุดเปลี่ยนทางแยกของชีวิต ถ้าเราจะต้องเดินออกมาเนี่ย มันก็เป็นทางที่คุณจะต้องเจ็บปวด หรือว่ามันก็จะต้องมีราคาที่คุณจะต้องจ่ายนะคะ หรือใครที่ช่วงนี้กำลังคิดที่จะเลิก คิดที่จะหยุดความสัมพันธ์ รู้สึกว่า เราไม่สามารถที่จะอดทนกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic ต่อไปได้เนี่ย มันบ่งบอกว่านะคะ The Fool นะ สถานการณ์มันยังเอาแน่นอนไม่ได้ นะคะ คุณจะมองเห็นทางทางเดินแหละ แต่ว่าคุณจะยังไม่ได้มีการตัดสินใจเดินอะไรที่จะแบบเดินออกมาจากใครหรือว่าแยกออกจากความสัมพันธ์ในช่วงนี้ เพราะการเดินออกมาของคุณมันค่อนข้างมีความเสี่ยง มันไม่ใช่เสี่ยงแต่เรื่องของนะคะ หน้าที่การงานความมั่นคง แต่ใครที่เป็นครอบครัวกันมาอยู่แล้ว หรือว่าใช้ชีวิตคู่ สร้างหลักฐาน สร้างหลักปักฐานกันมาแล้วเนี่ย บางทีการที่เราจะตัดสินใจไป มันก็เป็นการตัดสินใจที่เราจะทำตามอารมณ์ ทำตามความรู้สึกไม่ได้ บางท่านเห็นมอง มองเห็นทางออกของ จุดที่เราจะไปนะคะ รู้ว่าอยากจะเดินทางไป รู้ว่าอยากจะออกไปจากจุดจุดนี้ แต่มันก็ยังไปไม่ได้ มันทำได้แต่เพียงแค่ว่าเราต้องกลับมานั่งฮีลใจตัวเอง แล้วก็พยายามนะคะ เอาปัจจัยรอบด้านเนาะ ภาระครอบครัวหน้าที่การงานหากมีบุตรบริวารร่วมกันก็เรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่เขาเห็นชีวิตคู่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมาเป็นที่ตั้ง มันไม่สามารถตัดสินใจตามอารมณ์ตัวเองได้นะ ทำได้อย่างเดียวเลยก็คือการกลับมารักตัวเอง การกลับมาฮีลใจตัวเอง การกลับมาทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังงานที่ต้องกลับมาลุกสู้ ลุกขึ้นสู้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อืม หนึ่งดาบนะ หกถ้วยนะคะ บางท่านก็มีพลังงานนะคะ ของการที่เราเนี่ยจะต้องเผชิญไป อยู่กับเรื่องเดิมๆเนาะ อาจจะเป็นปัญหาเดิม ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมนะ ความไม่เข้าใจกันด้วยเรื่องเดิมๆ จนทำให้คุณก็รู้สึกว่า เออ เรามีปัญหากันเรื่องเดิมอีกแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากจะเดินออกไปจากจุดจุดนี้ แต่มันก็มีทั้งความดีความผูกพันที่เราใช้ชีวิตคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา มีภาระพันธะที่เราต้องช่วยกันดูแล มันทำให้คุณเองก็ต้อง ต้องเข้มแข็งก่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจอะไรได้เนาะ เพราะ The Tower ถ้าตัดสินใจไปเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่มันอาจจะ หลายอย่างมันมันก็อาจจะพังตามกันไปเนาะเพราะว่าถ้าตอนนี้นะคะใครกำลังคิดว่าจะตัดสินใจเลิกจะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในช่วงเจ็ดถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมา เป็นการเลิกกันแบบเลิกกันไม่ดีเป็นการเลิกกันแบบที่จะทำให้คุณเองก็เสียหลักกับการใช้ชีวิตทำให้คุณเองก็อาจจะเสียใจแล้วก็ มันมีผลกระทบอื่นๆตามมานะคะเพราะช่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุดินช่วงนี้หนักแน่นก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะเป็นการวางแผนเป็นการดูลู่ทางเอาไว้ก่อนดีกว่าให้ผ่านพ้นวันที่สิบสี่ไปนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยพลังงานแบบนี้นะ เป็นพลังงานที่คุณมีความใจร้อน มีความใจร้อนมีความรีบอยากตัดสินใจ เพียงแต่ว่าคุณยังทำอะไรมากไม่ได้มันก็เลยอาจจะมีสภาวะของความรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยอยากจะไปอยากจะไปอยากจะออกจากจุดจุดนี้นะเห็นทางเดินแล้วแหละว่าจะไปแต่ว่าไอ้ทางเดินตรงนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นทางเดินที่เราเลือกถูกทางหรือเปล่าบางท่านนะคะอยู่ในช่วงรอยต่อของการที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้อย่างที่บอกไปเนาะแต่ไอ้การที่เราจะพอแค่นี้เนี่ยบางทีเราก็ยังห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ห่วงคนข้างหลังห่วงความรู้สึกเขา ห่วงคือใจเรามันยังเหมือนกับมีความแคร์ความรู้สึกของกันและกันอยู่นะคะสำหรับใครที่มีคนรักหรือรวมไปถึงการที่หากเราจะตัดสินใจเดินออกไปอะค่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่บางทีคุณก็ต้องยอมรับกับผลกระทบที่มันจะเข้ามาซึ่งคุณเองเนี่ยด้วยความเป็นชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกร คุณสามารถที่จะรับมือได้ ถ้าเฉพาะตัวคุณเองเนี่ย คุณมีความ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกับชีวิตเนี่ยค่ะแต่ว่าตัวคุณเป็นคนที่รักคนรอบข้างมากๆรักครอบครัวแคร์ความรู้สึกเป็นห่วงบางทีเราอาจจะคบกันมานานจนเรารู้อะค่ะว่าเขาก็มีแต่เราคนเดียวถ้าเราจะตัดสินใจออกไปเลยในช่วงนี้มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดที่ว่าเราจะเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าคือมันจะเป็นพลังงานความสับสนเป็นพลังงานความซับซ้อนเป็นพลังงานที่คุณยังไม่กล้าที่จะเด็ดขาดแต่มันมีความคิดนะมีความคิดมีภาพขึ้นมาในหัวมีหนทางที่เราจะไปเพียงแต่ว่าด้วยบริบทต่างๆที่จุดที่คุณยืนเนี่ยมันยังทำอะไรมากไม่ได้นะคะช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ เจ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็ยังจะต้องเผชิญกับเรื่องที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจบ้างเนาะบางท่านนะใครที่เป็นแฟนกันรักกันมานานเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมค่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นการทะเลาะกันรุนแรงแต่เป็นการประชดประชันกันเป็นการมีปัญหากันแต่มันเรื่องเดิมพอเรื่องเดิมที่มันสะสมสะสมคุณจะเกิดอาการน้อยใจเพราะว่าความอ่อนแอทางความรู้สึกมันมีเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว พอเราอ่อนแอเราก็จะเริ่มคิดที่อยากจะไป คือในหัวคุณในช่วงนี้มันมีความคิดแต่อยากจะไป คิดอยากจะก้าวออกไป คิดอยากจะเลิก คิดอยากจะแยกกันอยู่ คิดแบบไม่ค่อยหนักแน่น ไม่ค่อยมีความสู้ ไม่ค่อยมีพลังงานบวกเท่าไหร่ในมุมความรักนะคะ อืม คนโสดนี่ยิ่งแล้วเลยนะ คนโสดเนี่ยอยู่กับตัวเองได้ นะคะ The Hermit นะ อยู่กับตัวเองได้ อยู่กับความสันโดษได้ อยู่กับความเหงาได้ แล้วก็นะ รู้สึกว่ายิ่งอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียวมันมีพลังงานบวกมากกว่า อยู่คนเดียวมันรู้สึกว่าเรา เรามีกำลังแรงกายแรงใจที่มากกว่า มันไม่ปวดหัวดีอะไรประมาณนี้นะคะ จะ introvert นิดนึงนะ พลังงานของชาวธาตุดินในช่วงนี้นะคะ The Magician นะ แต่คุณก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองไม่เหงาด้วยแหละ พยายามหานู่นหานี่ทำนะคะ มีหลายอย่างให้คุณก็อยากทำด้วย เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้ายิ่งอยู่คนเดียว หรือว่าไม่มีอะไรทำเลยอะค่ะ มันจะเป็นความฟุ้งซ่าน คุณกำลังพยายามอยากจะ move on ออกจากความฟุ้งซ่าน ความไม่สบายใจ พลังงานลบในเกี่ยวกับความรัก ความไม่ไว้ใจ คือมันอาจจะมีอาการแพนิคเนาะ กลัวว่าคนที่เข้ามาไม่มั่นใจว่าจริงใจไหม เป็นคนที่ใช่หรือเปล่า จะเป็นคนที่คุยกันแล้ว แล้วจะถูกเทไหม คือคุณมีความกลัวมากๆนะ ลึกๆแล้วอะ อืม คุณค่อนข้างมีความกลัวค่ะ กลัวการให้ใจคน กลัวการเต็มที่เต็มร้อยไปแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่าจะต้องถูกเทเนาะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปิดกั้นพอสมควรนะคะ อืม มีไหมคนที่จะเข้ามา จริงๆก็มี มีคนเก่าๆที่เคยคุยพยายามที่จะวนกลับเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีพลังงานของคนในเครื่องแบบนะคะ พลังงานของชาวราศีพิจิก พลังงานของชาวราศีกัน ลัคนาราศีกัน หรือว่าชาวธาตุดินด้วยกันเอง พลังงานของรักต่างวัย พลังงานของคนเก่าๆที่วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ พลังงานของคนที่เคยเลิกไปแล้ว ก็กลับมานะคะ ทำให้เหมือนกับว่าอยากจะมาพิสูจน์ตัวเอง พอเรากลับมาเจออะไรที่มันเหมือนเดิม หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่มันหน้าตาคล้ายๆกับคนที่เราเคยอกหักมาก่อน หรือเป็นสเปคนะลักษณะนิสัยอะไรต่างๆที่คล้ายๆกับคนที่เราเคยเสียใจเนี่ย พอเรากลับไปเห็น พอเรากลับไปอยู่จุดๆนั้น มันก็อาจจะทำให้ภาพเก่าๆมันหวนกลับคืนมาเนาะ ก็ทำให้คุณเนี่ยอดคิดไม่ได้นะ แล้วก็จะอยู่ในจุดที่ เราเนี่ย ต้องตัดสินใจด้วยอะค่ะว่าเราจะให้โอกาสในการคุยไหมหรือว่าเราจะปล่อยผ่านไปดีเพราะว่าช่วงนี้หัวใจคุณมันก็ไม่ค่อยจะเต็มร้อยเท่าไหร่นะคะชาวธาตุดินเรายังจำเป็นที่จะต้องต้องชาร์จพลังกับตัวเองก่อนอะต้องฮีลลิ่งใจตัวเองก่อนนะต้องรักษาแผลใจตัวเองก่อนเนี่ยแผลใจคุณเนี่ยมันเจ็บมาทั้งกายทั้งใจเลยนะคะตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านนะคนโสดเนี่ยขออยู่กับธรรมชาติขออยู่กับตัวเองขออยู่กับความคิดตัวเองขอทำตามในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องการขอเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากอดีตที่มันเคยเจ็บปวด ขอใช้เวลาในการบำบัดหัวใจตัวเองแล้วก็ขอเชื่อมั่นในพลังจักรวาลหรือว่าพลังโชคชะตาที่สักวันหนึ่งก็คงจะพบเจอคนที่ดีๆนะคะ ที่ผ่านมานะเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยเอาจริงๆแล้วชาวธาตุดิน คุณอาจจะโดนทำร้ายความรู้สึกมาเนาะ บางท่านอกหักมาบางท่านถูกบอกเลิกมามันก็เหมือนกับว่าอยู่ในจุดที่เราเสียหลักด้วยนะคะไม่รู้ว่า เราจะต้องคาดหวังกับชีวิตคู่แบบไหน คุณจะคิดเยอะอะค่ะคุณจะคิดเยอะคุณจะซับซ้อนคุณจะเหมือนกับว่า ค่อนข้างมีพลังงานลบเนาะไม่ใช่คิดลบนะแต่ว่ามีพลังงานลบมีความกลัว หากรักใครก็กลัวว่าจะต้องเสียใจ หรือว่าแฟนปัจจุบันเนี่ยที่เรากำลังคบอยู่เวลาที่เราจะตัดสินใจออกจากชีวิตเขาเนี่ย มันก็ทำให้คุณก็ยังกลัวกลัวเขาจะเสียใจกลัวเขาจะไม่มีใครกลัวเขาจะไม่เจอใครที่เข้าใจเขาเท่ากับคุณคือไอ้ความผูกพันที่มันมีความเข้มข้นทางความรู้สึกมันยังอยู่ ลึกๆนะคะความอ่อนแอมันมีสูงชาวธาตุดินสถานการณ์ความรักในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้เนี่ยมันก็เลยยังจะเป็นช่วงที่อ่อนแอ บางท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเหมือนกับเก็บตัวนะคะเก็บตัวบางทีถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะเลือกที่จะไม่คุยไม่เผชิญหน้าเพราะทุกครั้งที่คุยทุกครั้งที่เคลียร์หรือบางทีเราไม่ได้มีปัญหากันแต่ด้วยความที่เรามีความต่อต้านเขาอยู่ในใจนะเรามีความคิดที่มันไม่ตรงกันเรารู้สึกว่าเราสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันมันก็ทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีความคิดที่มันสวนกันอยู่ใน สมองในการตัดสินใจนะว่าเราจะทนอยู่กับคนแบบนี้เราจะทนอยู่กับรักแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน คือความรู้สึกการกระทำแล้วก็สมองที่คุณคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันค่อนข้างไปคนละทิศคนละทางแล้วมันก็มีภาวะของความกดดันเนาะเป็นความเก็บกดค่อนข้างสูงก็เลยทำให้ ไอสถานการณ์ที่คุณจะเจอเนี่ยมันจึงมีพลังงานลบมันจึงมีความเศร้ามีความเหงามีความรู้สึกว่า ถ้ายิ่งเจอหรือยิ่งอยู่ใกล้แฟนเนี่ยมันจะหมดพลังมากๆเราก็จะอยากอยู่ตัวคนเดียวอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่คนละมุมนะคะบางทีก็อยากแยกห้องกันนอนอยากแยกกันอยู่นะหรือใครที่แบบอยู่ไกลกันนะคะจากเดิมที่อาจจะเคยมีนัดว่าจะได้เจอกันในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ อยู่ๆคุณก็อยากที่จะยกเลิกนัดเขากระทันหันเพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีกระจิตกระใจในการไปเจอนะอยู่ใกล้แล้วมันหมดพลังอยู่ใกล้แล้วมันเหมือนกับว่ามันมีความรู้สึกของความเซ็งเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้คงเป็นช่วงที่อ่อนแอสำหรับชาวธาตุดินก็คงต้องรอเวลาที่เหมาะสมรอเวลาดีๆให้หัวใจคุณเนี่ยมันมีพลังงานบวกให้เราอาจจะไม่ต้องมีความคิดที่มันซับซ้อนคิดที่มันเป็นทางแยกทางเลือกนะคะยิ่งแบบถ้าคุณเจอพลังงานของคนเก่าๆกลับเข้ามานะคุณก็จะมีความคิดอยู่ในหัวตีกันด้วยนะคะไม่รู้ว่าเขากลับมาแล้วเราจะต้องเจ็บแบบเดิมไหม ไม่รู้ว่ามันจะไปรอดหรือเปล่าไม่รู้ว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยเขามีเจตนาที่จะเข้ามาพึ่งพาเข้ามาให้เราเป็นตัวเลือกหรือว่าเข้ามาเพื่อที่จะรอคอย คนที่เขาเจอว่าเป็นคนที่ใช่เหมือนเข้ามาแก้เหงาไหมคือมันมีความคิดที่เราอาจจะ เป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็เลยเหมือน จะไม่ค่อยมี หัวใจที่ฟูฟ่องที่จะรักใครสักเท่าไหร่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการดูแลตัวเองเป็นช่วงเวลาแห่งการรักตัวเองเป็นช่วงเวลาแห่งการอยู่กับความสุข ที่ตัวเองจะหาได้ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับคนเนาะหลายๆท่านก็เลือกที่จะอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะอยู่กับอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเซฟโซนเป็นที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะ หาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงนะหรืออยู่กับลูกอยู่กับบุตรบริวารนะคะหากไม่ไม่มีใครเลยเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าการอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเองอยู่แต่กับห้องอยู่กับโทรศัพท์นะคะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า มันไม่ต้องมีอะไรมาปะทะหรือไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องใช้ความรู้สึกอยู่แบบชิลๆฟังเพลงเหงาฟังเพลงอกหักหรือฟังพอดแคสต์ฟังอะไรก็ได้ค่ะที่ไม่ต้องไปปรึกษาชีวิตกับใครนะเออช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเหงาๆช่วงที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวช่วงที่ค่อนข้างเหมือนกับว่ากลับมาฟื้นฟูดูแลตัวเองหรือบางท่านก็คือเข้ายิมนะเข้าไปฟิตเนสไปออกกำลังกายออกไปวิ่งออกไปอยู่กับ ธรรมชาติทำให้ตัวเองแบบได้รับการบำบัดนะคะหรือทำงานถ้าต้องเจอผู้คนมันก็บ่งบอกว่าคุณก็อาจจะเอาหูฟังเพลงเนี่ย นะคะปิดหูเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ในโลกของเราที่มันเป็นโลกส่วนตัวของคุณจริงๆนะเออช่วงนี้คือคุยกับใครก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะชาวธาตุดิน แล้วก็ ยิ่งมีแฟนเนี่ยยิ่งรู้สึกเหมือนกับว่าหดหู่หัวใจน่ะ เออ จริงๆบรรยากาศมันอาจจะไม่ได้แย่ แต่ว่าพลังงานคุณนะ พลังงานคุณที่มันอาจจะค่อนข้างติดลบนิดนึงนะคะ มันก็เลยจะค่อนข้างดาว ค่อนข้างแย่ ค่อนข้างที่จะ อยู่นิ่งๆ อยู่ อยู่กับสติปัญญาของตัวเอง อยู่กับความคิดของตัวเองดีกว่า ดีกว่าที่จะหาไป เอ่อ จะหาที่ปรึกษาอะไรประมาณนั้นนะ มีคนเข้ามาจีบก็ไม่มีอารมณ์จะคุยบางที คนที่ทักเข้ามา คนที่พยายามเข้ามาจีบเนี่ย คุณก็เหมือนกับเลือกที่จะเงียบใส่ เลือกที่จะให้ ให้เขาเกิดความรู้สึกสงสัยว่าคุณหายไปไหน หรือบางท่านเนี่ย ใครที่มาตามจีบคุณเยอะๆนะ คุณก็จะเลิกออนเลยนะคะ ก็คือแบบไม่ออนไลน์ ไม่เคลื่อนไหว ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นนะ อยู่แต่กับบน YouTube ก็ได้นะ หรือว่าไม่อยู่บนโลกโซเชียลอะค่ะ อยู่บนโลกที่เราจะได้ ผ่อนคลายเนาะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะเล่นโทรศัพท์ตอนนี้ก็อาจจะดูหนัง ดูซีรีส์นะคะ ฟัง YouTube มากกว่าที่จะไปดูพวกโซเชียล ดูเฟซ ดู Instagram อะไรอย่างเงี้ย คือแทบจะไม่เคลื่อนไหวเลย ไม่ดูความเคลื่อนไหวในชีวิตใคร ไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็นชีวิตใครทั้งนั้นนะ หรือว่าใครที่แบบเรามีปัญหาเรื่องความรักในอดีตที่ยัง move on ไม่ได้ ช่วงนี้แหละก็จะเป็นช่วงที่คุณ move on ได้แล้ว move on มาอยู่กับตัวเอง move on มาทำตามเสียงหัวใจตัวเอง move on มารักษาตัวเองนะคะ ยังไม่ได้ move on ออกจากเขาได้นะ แต่คือ move on ออกมาเพื่อที่จะรักษาตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีเรี่ยวแรงที่จะ มีพลังงานบวกๆในอนาคตว่า เออ เราพอที่จะเจอคนดีๆอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตามเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย หรือนะคะ หากท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดเลยเนี่ย จะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลย แปะช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้หน้าคลิปวิดีโอนี้แล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ